สมชายคิดว่าสมหญิงจากไปแล้ว แต่เมื่อเธอกลับมาในสภาพที่ไม่มีใครคาดคิด ทุกสายตาและหัวใจต้องตกตะลึง คุณจะเชื่อสายตาตัวเอง หรือไม่เมื่อความจริงปรากฏ กรุงเทพมหานครเมืองที่ไม่เคยหลับไหลเสียงรถราง และแสงไฟตามถนนทำให้ค่ำคืนนี้ดูไม่เหมือนคืนธรรมดา สามีชื่อสมชายนั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นบ้านหลังใหญ่ที่เขาและภรรยาอาศัยอยู่ เขายังคงคิดถึงเหตุการณ์เมื่อเช้านี้ภรรยาของเขาชื่อสมหญิงไม่อยู่บ้าน ในใจเขามีความกังวลรุนแรง เพราะหลายวันที่ผ่านมาเธอไม่เคยหายไปนานแบบนี้ สมชายพยายามโทรหาสมหญิงแต่สายก็ไม่ติด ความคิดของเขาเริ่มหมุนวนไปสู่ความเลวร้ายที่สุด เขาคิดว่าสมหญิงอาจจะจากไปแล้ว บ้านเงียบสงัดมีเพียงเสียงนาฬิกาที่ดังติ๊กตอก เขาเดินไปที่หน้าต่างมองออกไปนอกถนน ฝนเริ่มตกเบาๆทำให้มุมมืดของบ้านดูหลอนยิ่งขึ้น สมชายรู้สึกหัวใจเต้นแรงความกลัวค่อยๆแทรกซึมเข้ามา ทันใดนั้นเสียงประตูบ้านดังขึ้น สมชายหันไปมองแต่ไม่กล้าเดินไป ประตูเปิดช้าๆ และเงาของผู้หญิงคนนั้นก็ปรากฏขึ้น สมหญิงยืนอยู่ตรงทางเข้า ร่างกายเปียกฝนเสื้อผ้าขาดรุ่ย หน้าตาของเธอซีดเซียวดวงตากลมโตเต็มไปด้วยความหวาดกลัว สมชายยืนนิ่งอ้าปากค้าง เธอพูดเพียงเสียงสั่นเธอหายใจแรงเหมือนคนวิ่งมาราธอน สมชาย ฉันกลับมาแล้ว คำพูดนั้นเหมือนเสียงกระซิบจากความตาย สมชายยังไม่เชื่อสายตาเขาเดินไปช้าๆ กลิ่นความชื้นจากฝนและดินติดเสื้อของเธอทำให้เขารู้สึกวูบ สมหญิงก้าวเข้ามาในบ้านแต่ไม่ล้มลงไม่ร้องไห้ แต่ร่างกายของเธอสั่นราวกับกำลังมีพลังบางอย่าง สมชายพยายามถามว่าเกิดอะไรขึ้น แต่เสียงของเขาแหบพร่าเมื่อเห็นสภาพเธอ ฉันต้องหนีบางคน สมหญิงพูดเบาๆ สมชายยิ่งสับสนทำไมเธอถึงหายไปแบบนั้น เขาพยายามช่วยเธอถอดเสื้อกันฝน แต่สัมผัสร่างของเธอทำให้หัวใจเขาแทบหยุด รอบบ้านมืดสนิทเสียงฝนกระทบหลังคาดังราวกับใครกำลังเคาะประตูสู่โลกอื่น สมชายเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่าง ร่างของสมหญิงเย็นจัด และดวงตาของเธอมองเขาเหมือนมีบางอย่างซ่อนอยู่ เธอค่อยๆถอยหลังไปใกล้หน้าต่าง มือของเธอสั่นราวกับจะบอกความลับบางอย่าง สมชาย อย่าเข้ามาใกล้ฉัน ฉันไม่ใช่คนเดิมอีกแล้ว คำพูดนั้นทำให้สมชายช็อกอย่างที่สุด สมชายพยายามเข้าไปกอดแต่สมหญิงหมุนตัวหลบ เงาของเธอส่องออกมาจากแสงไฟข้างนอกทำให้เห็นรอยช้ำและรอยแผลตามแขนและขา สมชายรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบสั่นไหว เขาไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่เขารักที่สุดถึงอยู่ในสภาพแบบนี้ ฝนยังคงตกหนักเสียงฟ้าร้องก้องกังวานราวกับสะท้อนความหวาดกลัวในใจสมชาย สมชายยืนมองสมหญิงด้วยน้ำตาและความสงสัย ในใจเขารู้ว่าเรื่องราวที่เขาคิดว่าเข้าใจทั้งหมดไม่เป็นอย่างที่เขาคิด สมหญิงก้าวถอยไปอีก รอยยิ้มบางอย่างปรากฏบนใบหน้าแต่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด ฉันต้องการให้คุณรู้ บางสิ่งบางอย่างในตัวฉันเปลี่ยนไปแล้ว สมชายหัวใจเต้นแรงความกลัวและความสงสัยผสมกัน เธอหายไปอีกครั้งหลังจากนั้นร่างของเธอค่อยๆเลือนหายไปในเงามืด สมชายเหลือเพียงความว่างเปล่าและเสียงฝน ทุกอย่างเหมือนเป็นฝันร้ายที่ตื่นขึ้นไม่ได้ เขารู้เพียงว่าชีวิตของเขาและสมหญิงจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป สมชายนั่งอยู่ในห้องรับแขกหัวใจยังเต้นแรงจากเหตุการณ์เมื่อครู่ เสียงฝนยังคงตกลงมาไม่หยุดสร้างบรรยากาศเย็นเยียบในบ้าน เขาพยายามทำใจสงบ แต่ทุกครั้งที่คิดถึงร่างของสมหญิงใจเขาก็สั่น ทันใดนั้นเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น สมชายรีบหยิบขึ้นมา บนหน้าจอเป็นเบอร์ที่เขาไม่รู้จัก สายปลายทางไม่มีใครพูดอะไร แต่เพียงเสียงหายใจเบาๆของใครบางคนทำให้เขารู้สึกหนาววูบ สมชายวางสายด้วยมือสั่น และสังเกตเห็นว่าประตูหน้าต่างเปิดออกเล็กน้อย ลมฝนพัดเข้ามาพร้อมกลิ่นแปลกๆ ราวกับมีใครบางคนแอบอยู่รอบบ้าน เขาก้าวออกไปตรวจสอบทีละห้อง แต่ไม่พบอะไร จนกระทั่งไปถึงห้องนอน ที่ซึ่งสมหญิงเคยนอน เขาเห็นเงาของร่างบางยืนอยู่ตรงกระจก แต่เมื่อเขาเข้าไปใกล้เงานั้นกลับหายไป หัวใจสมชายเต้นแรงความสงสัยและความกลัวปะปนกัน เขารู้ว่าเรื่องราวไม่ใช่แค่การกลับมาของสมหญิง มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอ และกับเขา สมชายยืนอยู่ตรงกลางห้องนอนหัวใจเขาเต้นแรงเกินกว่าจะควบคุม แสงไฟจากโคมพะเดาส่องร่างของสมหญิง แต่ร่างเธอไม่เหมือนเดิม เสื้อผ้าขาดเป็นริ้วๆแขนและขามีรอยช้ำ ดวงตาของเธอมีประกายแปลกๆราวกับคนที่เห็นโลกคนละมิติ สมหญิงพูดด้วยเสียงสั่น สมชาย ฉันต้องบอกคุณบางอย่าง บางคนตามฉันมา คำพูดนั้นทำให้สมชายช็อก เขาไม่เข้าใจว่าหมายถึงใครและทำไม แต่ความกลัวในใจเขาเริ่มแผ่ขยาย ทันใดนั้นเสียงกระแทกดังมาจากด้านหลังบ้าน สมชายหมุนตัวไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ ความเงียบแผ่ปกคลุมห้อง เพียงเสียงฝนและลมพัดเข้ามา สมชายเริ่มรู้สึกว่าบ้านนี้ไม่เหมือนเดิม เหมือนมีสายตาใครบางคนจับจ้องอยู่ทุกมุม สมหญิงก้าวเข้ามาใกล้ มือของเธอสั่นและทาบนอกสมชาย อย่าเข้าใกล้ฉันมากเกินไป ฉันไม่รู้ว่าฉันยังคงปลอดภัยหรือไม่ สมชายพยายามกอดเธอแต่เธอหลบ รอยยิ้มบางอย่างปรากฏบนใบหน้าเธอ แต่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความเศร้า เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง สมชายรีบหยิบขึ้นมา ครั้งนี้เสียงของคนปลายสายดังชัดเจน สมชาย เรารู้ว่าคุณอยู่ที่ไหน เธอไม่ใช่คนเดียวที่คุณคิด สมชายใจสั่นแรงความกลัวและความสงสัยเพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณ เขารู้แล้วว่าเรื่องราวนี้ไม่ใช่แค่การกลับมาของสมหญิง มีบางสิ่งบางอย่างซ่อนอยู่ในเงามืด สมหญิงเงยหน้ามองสมชาย ฉันถูกใครบางคนจับไป พวกเขาทำให้ฉันไม่เหมือนเดิม สมชายใจสลาย ทุกความคิดเกี่ยวกับความรักและความปลอดภัยพังทลาย เขาไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน ความสับสนและความกลัวรวมตัวกันจนทำให้เขาแทบล้ม ทันใดนั้นแสงไฟดับลง ห้องมืดสนิท ฝนที่ตกนอกบ้านดังมากขึ้น เสียงฟ้าร้องก้องสะท้อนเข้ามา สมชายไม่กล้าแม้แต่หายใจ เขารู้สึกเหมือนมีแรงบางอย่างดึงให้เขาเข้าใกล้เงามืด สมหญิงจับมือสมชาย คุณต้องฟังฉัน อย่าเชื่อทุกสิ่งที่คุณเห็น สมชายพยายามถามแต่เสียงสั่น คุณหมายความว่าอย่างไร สมหญิง จู่ๆเธอก็ล้มลงไปบนพื้น สมชายรีบก้มลงประคอง ร่างของเธอเย็นจัดแต่ดวงตาของเธอยังคงจ้องเขา ฉันต้องเล่าทั้งหมดเธอพูดเบาๆ สมชายรู้สึกหัวใจแตกสลาย ทุกสิ่งที่เขารักกลับกลายเป็นความลึกลับและความหวาดกลัว เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งจากห้องครัว สมชายวางสมหญิงลงบนเตียงแล้วค่อยๆเดินไป เขาเปิดประตูครัว แต่ไม่พบใคร เพียงถ้วยชาที่แตกอยู่บนพื้นและรอยเท้าเปียกชื้น เขารู้แล้วว่าใครบางคนเพิ่งเข้ามาในบ้าน สมชายกลับไปที่สมหญิง แต่เธอหายไปแล้ว เขามองไปรอบๆห้อง แสงไฟจากหน้าต่างสาดเข้ามา เขาเห็นเงาของสมหญิงยืนอยู่กลางห้องอีกครั้ง แต่เธอไม่พูดอะไร เพียงมองเขาด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเศร้าและความเจ็บปวด สมชายรู้สึกเหมือนเวลาหยุด หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เขาพยายามก้าวเข้าไปใกล้ แต่ร่างของสมหญิงค่อยๆเลือนหายไปในความมืด เหมือนฝันร้ายที่ตื่นขึ้นไม่ได้ เขาเหลือเพียงความว่างเปล่า เสียงฝนและฟ้าร้องยังคงก้องสะท้อน สมชายยืนอยู่กลางห้องพยายามทำใจ เขารู้ว่าสมหญิงยังอยู่แต่เธอไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไป ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ความรักที่เขารู้สึกและความผูกพันที่มีต่อเธอกลายเป็นความกลัวและความสงสัย คืนในกรุงเทพมหานครยังคงดำเนินต่อไป แต่สำหรับสมชายบ้านหลังนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เงามืดและความลึกลับปกคลุมทุกมุม เขาไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เธอจะกลับมาหรือเขาจะเข้าใจเรื่องราวทั้งหมด สิ่งที่เขารู้เพียงอย่างเดียวคือชีวิตของเขา และสมหญิงจะไม่มีวันเหมือนเดิมอีก สมชายยืนมองไปยังหน้าต่าง ฝนยังคงตกหนัก และเขารู้ว่า ความลับบางอย่างของสมหญิงจะอยู่กับเขาตลอดไป ไม่ว่าความจริงจะเป็นอะไร หรือใครจะตามหาเธอ เขาไม่อาจหยุดความเปลี่ยนแปลงนี้ได้ บ้านเงียบสงัด เสียงหัวใจของสมชายดังก้องในความเงียบ เขาเพียงยืนมองเงามืดและฝนที่ตกลงมา รู้ตัวว่าชีวิตหลังจากนี้จะเต็มไปด้วยความลึกลับ และทุกครั้งที่เขาหันไปมองสมหญิง เขาจะเห็นเพียงแสงสลัวและรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความเศร้า เรื่องราวจบลงด้วยความตึงเครียด แต่ความลึกลับยังคงอยู่ สมชายยังคงรอ รอวันที่เขาจะเข้าใจทุกอย่าง และรอสมหญิงกลับมาในแบบที่เขารู้จัก ฝนยังคงตกเบาๆบนหลังคาบ้านของสมชายในกรุงเทพมหานคร แสงไฟสลัวจากถนนสะท้อนเข้ามาในห้องนั่งเล่น สมชายนั่งอยู่บนเก้าอี้มองไปที่หน้าต่าง ใจเขายังคงเต้นแรงแต่ความกลัวเริ่มลดลงเล็กน้อย สมหญิงปรากฏตัวอีกครั้ง แต่คราวนี้เธอไม่เหมือนเมื่อก่อน เสื้อผ้าเรียบร้อยขึ้นร่างกายไม่สั่นเหมือนครั้งก่อน ดวงตาของเธอยังคงมีประกายเศร้า แต่มีความอบอุ่นแทรกเข้ามา สมชายยืนขึ้นช้าๆเดินไปหา สมหญิง คุณ ปลอดภัยแล้วใช่ไหม สมหญิงพยักหน้า ใช่ ฉันปลอดภัย และฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันยังเป็นฉันเองในใจ ความเงียบเข้าปกคลุมแต่ไม่ใช่เงียบที่น่ากลัว นี่เป็นความเงียบที่เต็มไปด้วยความโล่งใจ สมชายนั่งลงข้างๆเธอ มือของทั้งสองคนถูกทาบเข้าด้วยกัน ความอบอุ่นของร่างกาย และหัวใจที่สัมผัสได้ทำให้ทั้งสองรู้สึกมั่นคง สมหญิงเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้น เธอถูกพาตัวไปแต่มีคนใจดีช่วยเหลือ เหตุการณ์ทั้งหมดทำให้เธอเข้มแข็งขึ้น เธอเรียนรู้ว่าชีวิตมีค่ามากเกินกว่าความกลัว สมชายฟังด้วยความตั้งใจ น้ำตาไหลลงบนแก้มของเขา เขาเข้าใจแล้วว่าความรักและความผูกพันไม่เคยหายไป แม้จะมีเหตุการณ์เลวร้ายเกิดขึ้น เขายังคงรักสมหญิงอย่างเต็มหัวใจ คืนในกรุงเทพมหานครยังคงดำเนินไป แต่สำหรับสมชายและสมหญิง โลกดูสงบและสว่างขึ้น ฝนที่ตกเป็นเหมือนการชำระล้างทุกความกลัว และเปิดทางให้ชีวิตเริ่มต้นใหม่ สมหญิงก้าวไปที่หน้าต่างมองออกไปที่ถนน เราจะก้าวต่อไปด้วยกันสมชาย สมชายยิ้มและกุมมือเธอ ใช่ ไม่มีอะไรที่จะพรากเราไปจากกันอีก ความเงียบที่อบอุ่นเข้าปกคลุมบ้าน เสียงหัวใจของทั้งสองดังก้องเป็นจังหวะเดียวกัน สมชายรู้สึกถึงความมั่นคงและความรักที่แท้จริง ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เขาและสมหญิงจะเผชิญหน้าด้วยกันเสมอ พวกเขานั่งลงด้วยกันที่ห้องนั่งเล่น มองฝนที่ตกเบาๆ และรับรู้ถึงความสงบและความหวังใหม่ สมชายและสมหญิงเริ่มต้นชีวิตใหม่ เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจ และความผูกพันที่แน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิม แม้เรื่องราวในอดีตจะน่ากลัว แต่ความรักและความอบอุ่นของพวกเขาทำให้ทุกความกลัวจางหาย คืนนี้กรุงเทพไม่ใช่เมืองแห่งความหวาดกลัวอีกต่อไป แต่เป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความหวัง และชีวิตที่พร้อมจะเดินหน้าต่อไป สมชายก้มลงกอดสมหญิง และพวกเขาอยู่ด้วยกัน ไม่ต้องพูดอะไรอีก เพราะสายตาและหัวใจบอกทุกอย่างแล้ว ว่าความรักและความผูกพัน สามารถเอาชนะทุกความกลัวและความลึกลับได้ บ้านเงียบสงัด แต่เงียบที่เต็มไปด้วยความอบอุ่น และเป็นการจบเรื่องราวอย่างสงบ สมชายและสมหญิงพร้อมจะเผชิญอนาคต ด้วยความมั่นคงและความรักที่แท้จริง